กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Perfect Car รถมือสองกรุงเทพนะฮะวันนี้เช่นเคยครับหุ่นหมีหมีตัวใหญ่อย่างนี้ปักหุ่นหมีใจดีคนเดิมพร้อมปล่อยพลังหมีพาไปดูรถกันเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้มีรถบ้านซื้อเข้าหน้าร้านมา1คันเลยฮะบอกเลยว่า HONDA Jazz ปี 17.18 แต่งครบล้อมีท่อมีอยากผ่อนเพียงแค่ 7,900 บาทเรทนี้แถมประกันชั้น1แถมค่างวดล่วงหน้าให้แล้วงวดหนึ่งรถดีไม่มีโดนคันนี้ใครสนใจฝาก1กระดิ่งกด subscribe กันให้หน่อยนิดนึงอยากได้แบบไหนแจ้งกันมาด้านล่างเลยใครอดใจไม่ไหวแล้วอยากดูรูปนิ่งเพิ่มเติมเบอร์โทรด้านล่างทีมงาน insert ให้พร้อมรายเรียบร้อยนะครับมาดูกันเลยย้ำทีหนึ่งออกรถ 999 บาทผ่อนเพียงแค่เดือนละ 7,900 บาทส่งเซ็นฟรีทั่วประเทศต่างจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ส่งเซ็นฟรีเหมือนกันนะฮะมาดูกันได้เลยนะฮะไฟหน้าอันนี้ฟิล์มนะฟิล์มนะไม่ได้เหลืองนะฮะอันนี้เจ้าของเก่าทำมาให้ชอบแนวแต่งๆเรามีให้ด้วยครับ HONDA Jazz GK ตอนนี้ discontinue ไปแล้วไม่ได้มีการผลิตแล้วอีกหน่อยจะฮอตฮิตเหมือน Civic 3 ดอกการันตีเลยแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะเครื่องยนต์ 1,500 เดี๋ยวว่ากันในตอนเปิดฝาห้องเครื่องแล้วกันนะพี่นะยางมามีมาให้ด้วยนะฮะยางแบรนด์เกาหลีนะมาพร้อมลายล้อแต่งใหม่ๆมาให้ล้อขอบ15มาให้นะฮะรถแฮชแบ็ก compact car สไตล์ Honda เลขไมล์ 120,000 กิโลเมตรเดี๋ยวว่ากันดูข้างในหน่อยนิดนึงแจ้งก่อนเลยว่ารถเป็นรุ่น S แต่เจ้าของเก่าทำเบาะดงเบาะหนังทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็สวยๆเลยเดี๋ยวว่ากันดูแผ่นเพจนิดนึงพี่ตากล้อง รถสีเดิมไม่กอรถไม่โดนนะฮะย้ำนะครับว่าอยากได้รถดีมี warranty และการรับประกันไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ฝากติดตามช่อง Perfect Car ไว้หน่อยนิดนึงนะพี่นะตอนนี้มีสาขาเดียวบางนาลาซาน 87 แต่กลางปีจะมีอีกสาขาหนึ่งเป็น 2 สาขานะฮะอ่ะนี่เลยครับร่องรางน้ำเดิมๆเพชรอาร์ตสปอร์ตครบๆน็อตด้านหลังน็อตช็อคอัพไม่ถอดท้ายบนไม่มีโดนไม่ท้ายบนไม่มีโดนเราต้องดูท้ายล่างกันด้วยนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะ แป๊บหนึ่ง พอดีคนรีวิวเส้นยึดนิดนึงนะ อ่ะนี่เลยฮะยางอะไหล่มีครบซิลิโคนยาแนวเดิมท้ายบนไม่โดนท้ายล่างไม่โดนอ่างข้างล่างเหมือนเดิมสวยๆเลยนะพี่นะ อ่ะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวว่ากัน มาขออนุญาต dimension ทางด้านขวาของตัวรถเหมือนเดิมสวยๆเลยฮะแบบนี้เลยเน้เลยสวยๆตามสไตล์ Honda เลยดูริ้วรอยดูช่องต่างๆของเขานะครับนี่เลยไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยดูมือเปิดไม่มีคราบสีไม่มีการพ่นสีมานะรถเดิมๆเลยคันนี้แนะนำ standard ผ่อน 7,900 บาทอายุงาน 3 เดือนออกได้แน่นอน rate นี้ฟรีดาวน์แถมประกันชั้น1ให้เรียบร้อยแล้วนะค่างวดล่วงหน้าแถมให้ด้วย1งวดเต็มๆด้วยนะ rate นี้ที่แจ้งไปนะฮะมาเดี๋ยวขออนุญาตพามาดูด้านในหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับด้านในเลขไมล์เลยพี่ถ่ายไปเลยเลขไมล์ 120,000 กิโลเมตรครับของทุกอย่างเจ้าของเก่าแต่งมายังไงเราไปอย่างนั้นเราไม่มีถอดนะข้างในนี่แผ่นสักหลาดสวยๆเลยนะฮะนี่พลาสติกครอบตรงนี้ยังมีให้อยู่เลยนะฮะไฟด้านล่างมีให้ด้วย นี่เบาะหนังก็มีนี่อันนี้ก็มีให้กล้องบันทึกภาพนะกล้องบันทึกภาพด้านหน้าผมไม่แน่ใจด้านหลังด้วยหรือเปล่านะนี่ด้านหลังด้วยเห็นไหมมีมาพร้อมกล้องหลังให้เลยนะฮะเนี่ยปกติส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้นะ ข้างในสภาพภายในก็อยู่ประมาณ 99% นะฮะก็เรียกว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยหักเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งก็ตรงนี้นะฮะก็มีแต้มยันก็เรียกว่าอาจจะเป็นแต้มบุญของเจ้าของใหม่ด้วยก็ได้ขับและอาจจะเฮงๆมากขึ้นด้วยก็ได้นะฮะฟังก์ชันเยอะมีครบเจ้าของเก่าเขาติดมาเพิ่มนะฮะพวกไฟตัดมงตัดหมอกพวกนี้มีมาเพิ่มให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมครับ นี่แหละฮะผมการันตีป้ายแดงผ่อนมือ2 มือ3มีแน่นอนพี่ทะลุแน่นอนแล้วฟรีดาวกันก็ไม่ได้ด้วยนะฮะวันนี้จัดเลยใช้เงินออกรถเป็นแค่999 บาทผ่อนเดือนละ 7,900 บาทแถมประกันชั้นหนึ่งหมดเรียบร้อยแล้วนะปี 17 นะอันนี้ด้านหน้าเป็นบล็อกเครื่องยนต์แบบ L15 ครับเดินเรียบๆเนียนๆไม่เยิ้มประเก็นต่างๆไม่มีคราบน้ำมันออกมายางแท่นเครื่องใหญ่ๆอยู่ในสภาพดีๆ ABS อยู่ในตำแหน่ง marker เดิมโครงสร้างหลักด้านซ้ายคงสภาพเดิมน็อตไม่โดนไขนะพี่นะน็อตไฟหน้าไม่โดนน็อตกระจังหน้าอันนี้ก็ไม่ได้แกะให้ด้วยนะครับรถไม่โดนหน้ารถไม่โดนท้ายฝากระโปรงเดิมของ Honda มอก.มีให้เลขซียังอยู่ครบๆ 7,900 บาทต่างจังหวัดส่งเซ็นฟรีค่าใช้จ่ายไม่มี Honda Jazz คันนี้มาร์คคุณเหม confirm เลยว่าดีแน่นอนนะพี่นะอ่ะใครสนใจเดี๋ยวว่ากันพี่อยากได้รถมือสองนี้สักคันลองติดตามดูอายุงาน3 เดือนออกได้อย่าเพิ่งปิดไปไหนพี่ยังไม่ได้อยู่ในช่วงไหลไปเรื่อยนะของแถมมีให้ด้วยนะพี่นะของแถมมีเยอะเลยไม่ว่าจะน้ำมันเครื่องมีให้เปลี่ยนให้ฟรีไส้กรองเปลี่ยนให้ฟรีบริการฉุกเฉินทั่วประเทศมาพร้อมรถไฟมีให้1 ปีเต็มๆไปเลยนะคุณผู้ชมนะไม่จำกัดจำนวนกิโลเมตรจังหวัดไหนย้ำว่าใช้ได้และที่สำคัญครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่องและฟรีค่าจัดค่าโอนกว่า 20,000 บาทเราฟรีให้เต็มๆเลยคันนี้ยังว่างอยู่ใครสนใจเบอร์โทรด้านล่างใส่ไว้แล้ว insert ไว้แล้วโทรมาได้ขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยไม่ห่วงครับเกษตรกรรปภแม่บ้านรัฐวิสาหกิจราชการรายได้เยอะๆโดนหักเหลือน้อยๆออกได้หมดเย็บพงเย็บผ้าออกได้หมดสนใจโทรมาพูดคุยกันได้ครับคันนี้ครับส่วนวันนี้ปักคุณหมีใจดีคนเดิมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ